ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับรายการอีสานบ้านหมอลำและดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ฝนตกปล่อยๆฝนปล่อยๆหำหมอยแวะแวะนะจ๊ะฝนตกอีกแล้วจ้ะสงสัยจะยกเลิกงานอีกแล้วค่ะวันนี้โอ้เป็นการตกงานอีกแล้วค่ะ ฮะ มื้ออื่นอย่ายกเลิกเด้อค่ะ ตกปานใดก็สิคุ้มเล่นดอกค่ะงานเจ้าภาพนะคะแต่ว่ามื้อนี้นี่โอ้คือสิยกเลิกอีกแล้วค่ะ พักแรมอยู่อุบลราชธานีค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ฟังค่ะเบิ่งแน่นอนอยู่จังซี่ล่ะค่ะไปไสบ่ได้ค่ะติดฝนค่ะฝนว่อยๆหำหมอยแวะๆค่ะพี่น้องเอ้ยสะอ่อนหลายอยู่ดอกผู้เพิ่นมีผัวกับใครแน่เบิ่งแน่มีผู้มาเฝ้ามีผู้มาเฟียเอ้ยสะอ่อนหลายจะแม่นเฮ็ดใส่หน้ากูคักเนาะอีขี้ขาเขา มันกลัวสันนะนอนหลีหูแหลงหูอยู่กับรอบูลี่มู่ผู้ไล่ซื้อมาเหล่าฝูเลียฟู่ลอมกลุ่ม กูลูนซูนลักคุก เป็นกระเทย
รับรูปหลอกอูกหลัก
เป็นจังใดก่อแม่สอนมาจังใดก่อกระเทย
แม่ต่อไป
แม่สอนมาจังใด
รับรูปหลอกอูกหลักจูบลองมุงลันฉุน
เอาคือโลดพูดแท้ก็เลยช่วยเราชู
ลองมุงลันฉุนนี่
ลองมุงลันชุยก็เป็นหยังให้ร้อนนู่นจังได้มันสิหลายตุยบ่
รับรูปหลอกอูกรับรูปหลอกอูกร้อนลุย
มันสิหลายตุยบ่เอาซ้ำนี่บ่ได้ติเอามันสิตายติ
เลี่ยนตุน
ลีนตูนกับบ่ลานยุ่น
เลี้ยหนูหลากปู
บ่ลานยุ่นค่ะเล่มมุมอยู่หลีนูลาจู
ลีหนูหลีหนู
สิเราอูจังไหลดุย
ลีหนูเลยลุย
เราอูลือ
ท้ายคลิปป่ะจ้าแม่เบาหยอกซื้อเด้อค่ะ
ตอแหลทั้งเฒ่าทั้งตอแหล
แม่แค่พูดเล่นๆกับลูกเฉยๆนะคะ
เบิ่งดูเอาลูกที่อยู่น้ำนี่ก็บ่ได้เอาไล่ลูกนี่คือหมูคือหมามันผู้สอนลันซ้ายเลยเอิดมาเอามันผู้สอนลันซ้ายเลยสั่นให้เงินเขาผู้ละร้อยผู้ละร้อย
แม่ เป็นคนที่มีความสุข จริงค่ะลูก ว่าจริงค่ะแม่ถือไส้ลายตลอด
แจกเงินเขาว่าสั่น มันกระเทยว่าสั่นไล่หนียามหนีซุบกระเทยหนีไปทางอื่นหนีไปไกลๆ
เพราะว่าจะเป็นกำนันแพ้เพราะว่าจะเป็นสาวจงอางมาใส่ลายแม่ตลอด
พุ่น ว่าให้เขาเด้อน่ะโพดโพดซะ สาธุเด้อยามเบาหวานขึ้นมาอย่าเอิ้นกูเด้อ หนีดอกพี่มาทายผู้เพิ่นใจดีพี่
มามาไทย
ทั้งรอทั้งใจดี ทั้ง อัธยาศัยดีพระเอกหนุ่มเสียงอมตะคุณตาจตุพลค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
โอ้ย
พาอีระบองอายเฮามื้อนี้
พอแล้ว พอแล้วนะ
มื้อคืนเฮาไปกินเนื้อย่างมุมทางโบสถ์เนาะมื้อนี้เฮาสิไปกินโต้รุ่งมุมทางเมม
เออ
ได้ยินว่าทางเมมมี หุ่นแขนอ้วนตัวในเต้นอยู่ระวังกระเทยมาลักหลับหมู่เจ้าเด้อไอ้โอ ระวังกระเทยมาลักหลับหมู่เจ้าเด้อไอ้โอ มันมาบ่มื้อคืนนี่ เต้สุกมันเข้าเมมบ่ต้องวนน่ะเผาโลด พี่มาทางพี่บัดนี้ เป็นจังไหนค่ะ ไอออบจะบอกอีหยังกับข่อยบ่ทันได้ลืมเด้ มึงนี่สู
โอ้ยเลยโซแอนบอก
<laughs> จะมาท่านลืมเนี่ยไอออบ โอ้ยอีขี้ขาเอ้ยมึงบ่ต้องบังดอกหน้ามึงน่ะ เรื่องบังหน้าว่าซั่น
มันมีแต่ว่าบ่ลืมบ่ลืมบัดมื้อคืนคือจังเห็นลาคอนบอยนั่นนักดนตรีอ้อมงานอ้อมวัดอยู่
อยู่ใส่ เบิ่งข้อเจ้าของแน่ อีขี้ขาเอ้ย ไม่ยังเท่าผัวสองผัวอยู่น้ำกันบ่แม่นรักกินกันแล้วติสู
หัวหลานหนูร้อนนู่น
เดี๋ยวสิไปหาผัวใหญ่ เอ๊ะเนาะ นี่ ยกอีกแล้วเหรอวันนี้ โอ้ยสั่งเลยเนาะฝนฟ้าอากาศฝนหีเขี้ยวโคตรพ่อโคตรแม่มันหยังฝนอีขี้ขาอีสัตว์หมา จะมันศูนย์ค่ะ ด่าฝน <laughs> ด่าฝน ส่งคือเลยเถอะบอกมันตายเลยว่าขี้ขา อาจารย์หมอแค้นปะเฮา เอาแค้นไปล่ำอยู่โตลุง เปิดหมวก <laughs> เปิดหมวกมื้อนี้บ่มีงานเดี๋ยวต้องไปโตลุงค่ะ เอาแค้นไปล่ำ กราบแทบเท้าผู้อุปการะคุณ
อย่าง
ขอสมมาคารวะผู้อุปการะคุณขอกราบแทบเท้า เจ็บมองไหนปวดมองไหนบ่ค่ะบอสค่ะ
มีอย่างเนาะ
อันบ่มีอหย่างได้ค่ะขันมาบีบมานวดได้สิแหละก็แต่เก้ากับเงินบ่พ่อเป๋ผู้ชายแม่ค่ะ ว่าสิมาเบิกจาก3 เดือนล่วงหน้าสิแม่เจ้าค่ะ
ที่ว่าเบิกยัง3 เดือนล่วงหน้า
3 เดือนล่วงหน้าก็บ่ได้ว่าเจ้าค่ะ
นี่อันนี้อัดวิดีโอสิ มาใต้ไกลแล้วก็อยากอาย
ผู้ใดขี่บ่ออกเหี่ยวเฮีย อันเงินบ่พอเปผู้ชายก็มาหาผู้เดียวใกล้แล้วค่ะใกล้เพิ่นสิลาออกแล้ว
เป็นได้พักแรม
เงียบบ่ค่ะ
พักแรม
พักอีกแล้วบ่ค่ะมื้อนี้
บอกแม่นพัก
โอ้ยฝนขี่ขาเขาเนาะ
นั่นแหละ เป็นในบรรยากาศพักแรมโอเคบ่
เลิศค่ะ เพราะว่า ผู้ชายหลาย
ผู้ชายอยู่ไสหลาย
เอาเฮ้ยอยู่รอวัดนี่แล้วเนาะ
ที่
หนูมื้อแรกหนูสิไปออบอยู่
ไปรอเบิ่งดิ
งานบ่มีมื้อแรกหนูก็สิ รับงานอินแล้วเนาะมื้อแรกเนาะ
ฟังกันติ
เอ้ย
หาบอกไปทัว
เฮาสิไปเบิ่งค่ะ เอ้าปู่ฤาษีชีวกมานั่งหยังอยู่นี่ โอ้ย นมัสการเจ้าค่ะปู่ฤาษีชีวก โอ้ย ตายหมองนวดคืออยู่หมองพุ่นเนาะเจ้าค่ะ โอ้ยเนาะ เบิ่งเนี่ย โอ้ย สาธุเด้องวดนี้งวดสิมานี่
ลูกได้นี่ลูกได้นี่ ลูกบอส
เนาะ พุ่น เบิ่งนะคุณผู้ชม เพีย อันนี้มันกลุ่มมัวเซกมึงเนี่ย อันนี้มันกลุ่มมัวเซกบ่นี่ โอ้ยเนาะ ซุมมัวเซก แต่ว่าผมยาวๆนี่ลูกเหมิดเด้นี่พี่น้อง เบิ่งดู ซุมผมยาวๆนี่ลูกเหมิด อีหัวโปกๆรับค่ะแต่อีผมยาวๆรุกค่ะ กลุ่มมัวเซก คุณน่ะ
ไปคนมึงน่ะมึงมากหลายถึงจังได
โอ้ย สะอ่อนไรเบิ่งแม่กับลูกบัดนี้เอาทายกันอยู่บัดนี้เอาขี่ขาเขา
โอ้ยคุณนายหลายที่หลายกันเป็นซุปเนี่ย
โพดโพดเทิงเข่าเทิงโพดพงโพ
ทั้งสองกองไทยร่วม
เออ
เมื่อยเลยโอ้ย
โพดทายโพดขาด
แฟนครับ จงอ่างข้างเคยเจียงสวัสดีครับแฟนครับแม่ไผ่ครับ
เออ
ผมเนี่ยมันทำแก่ลำบากเลยกันเป็นซุปมาเนี่ยก็มีแต่กล้องมาจับมาจับ
เออธรรมดาละคนมีความรักคนกำลังเป็นข้าวเป็นซื้อ
ต้องระวังตัวจากปาปาราซี
เออ
ว่างตัวไอ้ซุปเปอร์นี่
โอ้ย
นี่ก็จอบตะไทยนี่ก็จอบตะไทยนี่เห็นจังไหนเนาะ
เออธรรมดาละเป็นซุปบังมี่เนาะ เป็นซุป
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงแน่เล่าบอกพี่น้องฟังฟัง
นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ปูชีวกเอ้ย ใส่เบิ่งกันน่ะ ไปเจอได้เฮามื้อนี้ไปตะรับงานเอ็นบ่
รับ
บอกมาดูดู
ต้องรับงานเอ็นเลย
ที่สมโอมึงเมื่อตะมอเลยมันเป็นมึงแหละไปป่านาเช็คมูมึงขึ้นอีขี้ขา
มันไปเที่ยวตะวันแดง
ฮะ
น้องสโมไปเที่ยว
เอาผู้ใดไปเที่ยวตะวันแดงเนี่ยมันขึ้นนี่เอาพอลุงเนี่ยยังกิน เรามาดู นี่พี่น้อง โอ้ยหนามึงคือเกาแท้ตายบ่ตายก็ไปเผารถได้เอี้ยนี่นะ หนาเอี้ยมาเกาหายเกาขาดแท้ บอสขาทานข้าวยังคะ
ครับ
อันนี้คือบอสสุดหล่อค่ะ บอสสุดหล่อของดิฉันค่ะ หนึ่งในใจจงอางเสมอค่ะ
ทานเรียบร้อยแล้วครับ
หนึ่งในใจเสมอค่ะ
ต่อ
บ่มีหยังนะคะ เห็นหน้าบอสก็จะว่าชื่นใจค่ะ มาถ่ายคลิปเก็บไว้ซื้อค่ะ ไว้ทำแบบว่าเบิ้งละเห็นหน้าบอสซื้อก็ชื่นใจว่าบ่กินข้าวจังซี่ก็บ่เป็นหยังค่ะ
ในบริเวณพระพี่น้องรู้บรรยากาศดู ฝนตกมาอีกแล้ว
กับบ่เป็นอีหยังค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ก็สิ กับแบบว่ารอบวัดผู้ชายล่ะ <laughs> มื้อแรงสิรับงานเอ็นค่ะ
โอ้ย
<laughs> มันเป็นโอกาสเข้ามาหาโจรค่ะ พอดีแล้วค่ะกำลังวาศิล่าอยู่ค่ะ ก็เลยแบบว่า โอ้ เสียงบ่มีไหมค่ะ ก็เลยว่าศิล่าค่ะ ก็เลยพอดีค่ะภาค2วันฝนฟ้าอากาศก็แบบว่าเป็นใจค่ะก็เลยสิบ่ได้ล่าค่ะพอดีค่ะ มื้ออื่นมีเสียงค่ะ แต่ว่ามื้ออื่นคงจะไปต่อได้เป็นบ่ค่ะ
ไปได้ครับพรุ่งนี้งานฟรี
มื้ออื่นงานฟรีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
พายุก็สิออกแล้วครับภาวนาให้ออก
พายุก็สิออกพอดีค่ะ เดี๋ยวเขาสิบอกกัน ปูฤาษีชีวกไปปักตะไคร่นะคะ ขอบคุณค่ะบอสค่ะ นี่อันนี้คือบอสสุดหล่อของจงอางนะคะ หนึ่งในใจเสมอค่ะ อยู่สิล่ะพี่น้องค่ะ พักผ่อน แต่ว่าอันเดี๋ยวเดี๋ยวให้เคลียร์กับผู้นี้เนี่ย เอาคือซัวหายซัวขาดแท้ มื้อคืนนี่วางใดก่อ
มึงสิสร้างภาพหยังเอาหยังให้กู มึงก็บ่เคยเอาหยังมาฝากกูจักเทื่อ มึงเอาหยังให้
เอานมงัวแดง
นมงัวแดง มึงเอานมงัวแดงให้กัน
มันแม่นอยู่บ่ ว่าแต่เสียใจปานใดเด้ โอ้ นมงัวแดงอีหลีครับพี่น้องครับ
หวี เอาคือดีแท้
ว่าหัวหน้าซื้อให้ ข่อยบ่กิน ข่อยเลยให้หมู่เจ้า
ปอบทื่นใส่มึงเอ้ยเนาะ คันบ่เหลือปากเหลือท้อง เฮาเลยสิบ่ได้กินเนาะแม่
เอาเดี๋ยว ไปปันกันผู้ละครึ่ง
แม่หยังนี่
โกเบ
โกเบ
อ่อนโกเบน่ะมาให้แม่น่ะ
หมดแล้ว อ๋อ สำหรับไปสิไปใช้กับไปมัน
เออ มา
ไป ตั้งแต่ได้คลิปก็หกแล้ว
เดี๋ยว เมื่อคืนนี่บอกหมู่วางได้ก่อศาลานี่
เพิ่นจะเอาศพมา
ใส่ศพบัดนี้ ใส่ศพอยู่ใส่ ขี้ข้าเขาเอ้ย ไล่เฮาหนีจากศาลานี่ว่าสิเอาศพมาตั้ง
คันฝนบ่ตกนี่ข่อยก็สิย้ายไปนำมันอยู่ อันนี้มันฝนตกเม็ดส่ำกำปั้นนี่ ตั้งแต่น้อยหอบของอะไร
บ่แม่น บ่ได้เป็นความจริง บ่ได้เป็นความจริง ตอแหลว่าฝนตก บ่ได้แท้ ผู้ชายที่เพิ่นมักนอนอยู่ศาลานี่เพิ่นเลยบ่หนี ผู้ชายที่เจ้าของมักนอนอยู่ศาลานี่ นอนเฝ้าเขาเหมิดคืน ฮอดก็บ่ได้ต่อยเขา กระเทยเฒ่า
เบิ่งในเปียงนี่เอา
พักก่อนค่ะ เอา อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจรัวๆค่ะ ผู้ใดบ่กดคอยเป็นหมันตลอดกาลและนานเทอญไปแล้วจ้า ฮักสุกูสุคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮักคนคนฮักคนซังคนด่าค่ะ เอามาใหม่